โอเค แล้วก็ไม่ต้องคนอ่ะพี่น้องไว้เงี้ยแล้วเดี๋ยวปิดฝา สวัสดีค่ะ เมนูบ้านสวนวันนี้นะคะ แกงส้มนะคะแกงส้มกระดูกหมูนะ พริกแกงใต้นะคะแล้วก็ยอดอ่อนทานตะวันนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือตุ๋นหมูมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ สักหลายนาทีแล้วนะเดี๋ยว เช็คดูถ้าเขานิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ใส่เครื่องปรุงกันได้เลยนะคะ มาเช็คดู ใช้อันนี้มีดหั่นสเต็กนะ จิ้มดูว้าวนิ่มมากนิ่มมากนิ่มมากใช้ได้แล้วจ้าโอเคเดี๋ยวเราจะ เติมเครื่องปรุงกันเลยนะจ๊ะโอเคนี่เป็นพริกแกงใต้นะคะ ตอนนี้นะยายแตมจะทำครัวที่ใต้ต้นไม้นะ ส่วนข้างบ้านนะครัวจริงๆอ่ะมันอยู่ในห้องในชั้นบนนะจะไม่ได้ขึ้นไปพี่น้อง ชอบบรรยากาศแบบนี้นะโอเคใส่ไปอย่างนี้ก่อนนะฮะ มาต่อกันเลย ก็ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ อันนี้เตรียมไว้ทำ2หม้อนะ เดี๋ยวจะมีอีกแกงส้มหนึ่ง ใส่เข้าไปตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ลูกสาวเตรียมไว้ให้นะ แล้วก็ยายก็ช่วยเตรียมวัสดุอุปกรณ์ด้วย ของในสวนที่นี่ด้วยนะ โอเค แล้วก็จะมี มะเขือด้วยนะ มีมะเขือเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่มะเขือเทศเข้าไปด้วย ใส่มะเขือเทศเข้าไปด้วย ก็ กลมกล่อมนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องทานเป็นอะไรที่มันเผ็ดๆแซ่บๆนะพี่น้องนะ เผ็ดๆแซ่บๆเพื่อ ป้องกันหวัดนะ โอเค เดี๋ยวปรุงรสชาติ เพิ่มไฟนิดนึง เดี๋ยวปรุงรสชาตินะ อันนี้หม้ออะไรต่ออะไรนี่ก็มาเอาหัวครัวข้างล่างนะคะ ครัวเก่า ของที่เขาใช้อยู่นะเอามาใช้ นี่ เดี๋ยวรอเขาเดือดแป๊บนึงเดี๋ยวจะปรุงรสแป๊บนึงนะ คือการปรุงรสเอาที่พี่น้องตามอัธยาศัยเลยนะเปรี้ยวหวานมันเค็มนะใส่ได้เต็มที่นะตามอัธยาศัยนะแต่นางเอกของเรานะคะคือต้นอ่อนทานตะวันนะคะรอชมนางเอกของเรานะจ๊ะ มา ถึงเวลา test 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 ทดสอบทดสอบทดสอบอร่อยไหม จะปล่อยให้เขาเดือดแบบอุ่นๆตุ๋นๆไปอีกแป๊บนึงก่อนอะชิมชิมชิมนะพี่น้องค่ะ คือแบบว่ากลิ่นนี่มาแบบเย้ายวนมากอะ สุดยอด อย่าบอกใครเลยพี่น้อง สายที่แบบว่ามีไวน์สักแก้วหนึ่งนะ <laughs> มีเบียร์สักแก้วหนึ่งนะ มีวิสกี้นะ ชีวัตน้ำอะไร ชีวัตโซดาอะไรอย่างนี้นะ อันนี้สายแอลกอฮอล์นะ โห จะได้หม้อนี้ไปนะ สุดสวิงลิงโก้อีโต้บัมเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะปล่อยตุ๋นให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอานางเอกมาลงนะ เดี๋ยวจะมีนางเอกมาลง นี่นางเอกเตรียมไว้แล้วให้ดูนางเอก นี่ นางเอกมาแล้วนะต้นอ่อนทานตะวันนะล้างไว้แล้วเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวปล่อยเขาตุ๋นไปอีกสักแป๊บหนึ่งก่อน เข้าเนื้อเข้าเนื้อ โอ้โห พี่น้องคือเป็นอะไรที่แบบ กลิ่นแบบ3 บ้าน 7 บ้านนะคะ โอเค ถึงเวลา นางเอกลงแล้วนะ ใส่นางเอกเข้าไปเลย โอเค แล้วก็ไม่ต้องคนอ่ะพี่น้อง ไว้เงี้ย แล้วเดี๋ยวปิดฝา ปิดฝานะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราทานเป็น เราทาน เดี๋ยวคนให้ดูหน่อยแล้วกัน เพราะเดี๋ยวจะปิดฝาแล้วก็ ปิดเตาแก๊สก็จะจบ ลดไฟลง แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้น้องชายจะทำเป็นเตา ชีวมวลนะคะ ใช้ฟืน แล้วก็ไม่มีควัน โอเค เนี่ยเราก็จะได้แล้ว แกงส้ม แกงส้มนะ แกงส้ม กลมกล่อม กลมกล่อมนะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะที่ได้ดูนะ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพดีทุกทุกคนนะคะ แล้วก็ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะ ก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา ทุกๆคนทุกท่านประกาศทุกๆท่านนะ ทุกๆประการนะคะ แล้วก็ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ถูกรางวัลที่1นะคะ ร้อยล้านพันล้านทุกคนเด้อ ไปเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกัน เป็นกำลังใจให้เชอแตมด้วยนะคะ <laughs> รีบเนาะ แต่ละวันนี้รีบมากเลยนะ ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะรีบไปไหน ไปก่อนนะ
เชอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเชอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ